สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันเลยค่ะรับบทอะไรในเรื่อง
นิ้งค่ะชัญญาแมคคอรี่
นึกว่ารับนึกว่ามาจากตรงนี้ขอโทษนี่ว่าเลยนี่ว่าเลย
คนเริ่มแบบกลัว awkward ก็เลยพี่นนท์ก่อนค่ะเริ่มจากฝั่งขวา
พี่เจเรเดอร์ครับ
อ่ะพี่นนท์
โป๊ะเลย สวัสดีครับนนท์อินทนนท์นะครับรับบทซันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดรีมนะคะ รับบทมุกค่ะ
สวัสดีครับบอสกมลรับบทภูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งบุญธลิกาสิงห์พารับบทฟ้าค่ะ
ครับต้นน้ำครับรับบทโตโต้ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งชัญญาแมคคอรี่รับบทลิลลี่ค่ะ
ค่ะแพรวนุชภกมลค่ะรับบทเป็นพราวค่ะ
นนท์สดานนท์รับบทโจค่ะ
ตูนานาลีนะคะรับบทแนนค่ะ
เซตนี้อยู่คณะเดียวกันไหมคะ
ไม่ครับ
อันนี้คลาค่ะ ตอนนี้คลาอยู่
ใครอยู่คณะไหนบ้างเนี่ย
อ่ะวิทยาศาสตร์ยกมือหน่อย
เด็กของอาทิ
อ่านิเทศนิเทศ
นิเทศ
ศิลปกรรมครับ
คนเดียวเลย
ไม่ใช่
ใช่ก็แต่ว่าเลือกเชียร์ลีดเดอร์ ถูกอ้าวเราเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจบมา10 ปีแล้วเราลืมใช่ครับแล้วก็เราก็ไปช่วยน้องๆ
ไม่เรียนหนังสือ
ใช่เป็นเต้นอย่างเดียวชอบเต้น
ไหนลองสักนิด
อยากให้ดูในซีรีส์ดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะเราเต็มที่มาก
มันเป็นความลับนะ
เราต้องซ้อมด้วยเนาะเราไปซ้อมกันมา 4-5 วันเลยครับ
ไม่ได้นี่ลืมหรือยังไง
อาจจะด้วยครับรวมปีครึ่งแล้วค่ะพี่
character ของเราในเรื่อง
อ่ะเลยเริ่มจาก
ต้องเหนื่อยไหมมัน
ความแค่ไหน ซอมบี้ยังไงครับ
เริ่มที่ใครดี
หนูเชื่อว่า character ทุกคนในนี้เหนื่อยหมดเพราะว่าเวลาเราถ่ายหนังสมมุติว่าเป็นหนังผีแล้วบอกซอมบี้ด้วยอ่ะเราต้องหนึ่งเราถ่ายดึกสองคือซอมบี้อย่างที่เมื่อกี้ที่เขาแถลงข่าวไปว่าซอมบี้เขาเป็นพี่ๆที่เป็นนักแสดงละครเวทีจริงๆที่เขาเล่นแล้วส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่คนหนึ่งที่หนูเคยเล่นละครเวทีกับเขามา หายใจไม่นึงค่ะหายใจไม่ทัน ขอโทษหายใจนานมากเอ้ยไม่ใช่ รู้จักพี่เขานานมากแล้วเหมือนเราเห็นเขาเล่นนะแล้วเรารู้สึกว่าคือเขาเป็นซอมบี้ที่มีมิติจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วก็ด้วยความที่เราถ่ายกันดึกแล้วเราต้องมีหนีจริงๆเราต้องวิ่งกันหลายๆรอบอะครับเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกตัวละครนั้นเหนื่อยหมดในนี้เนาะใช่ไหมดีม
ใช่
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
คือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเราทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในมหาลัยชื่อว่า ZomVivor มหาลัยคลั่งใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นในมหาลัยเราก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ในนั้นคือดิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่นักแสดงเองเล่นเองก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูมาดูเนี่ยต้องสนุกแน่นอนตามกับเราเขาเลย
บอสว่าไงดู
ใช่ครับเหมือนพี่ดีมแล้วก็พี่นนท์ ใช่ก็จริงๆแล้วอยากจะฝากแหละคือผมว่าทุกตัวละครมันจะมีเหตุผลของตัวนั้นๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับทุกคนเนี่ยสำคัญหมดในเส้นเรื่อง
ครับ
ใช่ครับก็นั่นแหละ
คือ
ตอนถ่าย
เราเป็นเด็กคณะวิทย์นะ
เป็นเด็กคณะวิทย์
เราต้องศึกษาหาวิธีแก้ไขหรือ
จริงๆผมอาจจะเป็นใครสักคนที่ ไม่พูดดีกว่า
เอางี้
ให้รอดูดีกว่า
ให้เราดู
เออรอดู
รอดูดีกว่ารอดูดีกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
คณะวิทย์นี่เป็นจุดเปลี่ยนไหมครับบอสคณะวิทย์นี่เป็นจุดเปลี่ยนไหม
มีจุดเปลี่ยนไหม
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องไหม
วิทยาศาสตร์มันคืออะไรที่มันมีหลักการใช่ไหมครับ การที่เรามีหลักการกับเหตุผลกับมันนี้มันน่าจะทำให้บางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เออ
ต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้น
มาเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละหนูว่ามันมีหลายมิติมากๆ ไม่ใช่แค่แบบน่ากลัวอย่างเดียวยังได้เห็นหลายเส้นเรื่องหลายหลายตัวละครหลาย character ด้วยที่เจอเพราะว่าจริง ๆ แบบพี่ๆนักแสดงเยอะมากๆ
เยอะเยอะจริง
ก็ต้องนั่นแหละค่ะตามเส้นเรื่องตามนั้นตามนั้นค่ะ
แต่ในนี้ใครจะแอบเป็นซอมบี้มีไหม
มี
อุ้ย
แอบต้องแอบเลยเหรอ
ต้องแอบเลย
คือคือกลัวพี่ออฟด่ามากเลยคือ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าโคตรจะคลั่ง เอ้ย
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์เหรอ
คลั่งผู้ชาย ซอมบี้ก็เป็นมนุษย์คลั่งผู้ชายได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูก
เออ
ผู้ชายได้อยู่แล้ว
ซอมบี้ชีลีเดอร์
ถูกคุณนิ้งต่อเลยครับ
ผมครับ ครับผมขอพูดถึงคือเส้นเรื่องอื่นอ่ะเอาจริงเราไม่เจอกันเลยในเรื่องตอนที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องอื่นเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ตื่นเต้นที่ได้ดูพร้อมกับทุกคนเหมือนกันแล้วเส้นเรื่องผมกล้าบอกได้ว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเราเต้นกันทำไมเชียร์ลีดเดอร์มาเต้นทำไมในซอมบี้
จริงๆนะคะตอนอ่านบทก็งงเหมือนกัน แต่ว่าพอมันลำดับเรื่องราวมาเนาะต้นน้ำเนาะ
จริง
ต้นน้ำต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่นนท์แป๊บนึงพี่นนท์ช่วยผมเยอะ โอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับเราจะมาหาเหตุผลไปด้วยกันว่าทำไมถึงต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ในตรงนี้เข้ามาทำไม
ค่ะ
เรื่องเรา
เป็นยังไงบ้างของเส้นเรื่องตัวเอง
อ๋อเส้นเรื่องของตัวเอง หนูว่าจริงๆแล้วแบบถ้าเป็นแฟนดูแบบผลงานการแสดงหนูจะรู้อยู่แล้วว่าหนูชอบบทบาทที่ท้าทายมากงั้นอะไรที่มันยากๆ หรือว่าอะไรที่มัน challenge เนี่ยหนูจะชอบมากแล้วก็โจนเข้าหามันอะไรเงี้ย ซึ่งแบบในเรื่องเนี้ยก็เป็นบทบาทอะไรแบบนั้นที่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามดูการแสดงครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี้รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยโดดเด่นตรงนอกจากมันจะมีเรื่องของซอมบี้นะที่ทุกคนแบบว่าพูดไปแล้วเรื่อง physical อะไรเงี้ยนิ้งว่าแบบพอคนเรามนุษย์เราทุกคนอะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือบีบบังคับอะสัญชาตญาณของคนเราอะมันจะออกมาว่าเราจะจัดการกับ situation นั้นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นสันดานดิบเอ้ยสันดานดิบ
นั่นแหละสันดานดิบนั่นแหละ
เออใช่
สัญชาตญาณดิบ
ใช่อะไรเงี้ยค่ะของมนุษย์ว่าแบบว่าแต่ละคนอะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนิ้งเลยคิดว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เรื่องเนี้ยมันเข้มข้นค่ะ แล้วมันก็เลยแบบน่าสนใจค่ะ
ดีเลยนะพูดดีเลย
พูดดีนิ้งพูดจบเลยอะ
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ต้องมีเรื่องของเราด้วยสิ
ใช่เรื่องของเราด้วย
โอ๊ยโอ๊ยคนนี้ถ้าดูใน teaser
ยังไงคะ
มันมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
มีอยู่แล้วคุณฉ่
โอ้
ฉ่ำเลย
อืม
เฉลยเลยสิ
แค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี มีวินัยค่ะไปหาความรู้ก็คือช่วยเหลือทุกคนอ๋อไม่ใช่ ก็คือจริง ๆ เส้นเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมกันอยู่ยกเว้นเชียร์ลีดเดอร์ที่เราไม่ได้เจอแหละ แต่ว่าสองคณะมาเจอกันแล้วก็คงจะต้องมีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไร
ำ
แบบ ความเป็นคนอะพี่ เวลามันอยู่กันสองแก๊งใหญ่หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีการจับแก๊งแยก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
มันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้มันต้องมีแบบว่า อันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้ทำให้มีเกิดปัญหาภายในได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เรื่องซอมบี้ทำร้ายเราทำร้ายคน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันเอง มันก็เลยมีตัวพราวที่อาจจะคอยเคาะกะโหลกเบาๆตลอดเวลา
ไม่เบานะ
เฮ้ยพวกแก
ไม่เบานะ
ไม่เบา แรงเลย อย่างความรักนี่มีไหมคะ อยู่ในเรื่องนี้มีความรักไหม
เฮ้ย คุณส่งอะไรหรือเปล่า
อ่ะคุณส่งถามไงเผื่อว่าคนจะได้รู้
มีเนาะ
มีความรัก
มีความรักมีในส่วนของการแบบ อุ้ยมันพูดมันจะ spoil ไหม
พูดไม่ได้
ไม่พูดไม่ดีกว่า
ไม่พูดไม่พูด เอาเป็นว่ามีหลากหลาย
ค่ะ เท่านี้ในส่วนของพราว
เท่านี้
ซอมบี้มีความรักไหมคะ
โอ้ยโยนมากคุณก็โยนมากแรงเลยนะ
โอ๊ยเราดูละกันหนูว่ามันพูดยากอ่ะอันนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นบทบาทใหม่ๆของพวกเราทุกคนเลยที่ทุกคนไม่เคยเห็นก่อนมาก่อนอย่างแน่นอน
ค่ะ
วันนี้ละกัน
คุณจรานนท์
พี่นนท์เป็นตัว
จบนอกคนนึงจบนอกในเรื่อง
จบอุ้ยด็อกเตอร์มาเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเป็น ไม่เกี่ยวกับใครเลย ตรงนี้
คนเดียว
คือผมไม่ได้เรียนคณะเดียวด้วยกับเขา แต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุระบาดนี้
เฮ้ย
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 ตัวต้นเรื่องเหรอ
ต้นเรื่องเหรอ
เพิ่งรู้เหมือนกันเลยแหละ
อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่แต่เอาจริงๆเราอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
เออ
ต้องรอดูต้องรอดู
ได้ครับ
คืนนี้
รอได้แค่นี้
นึกว่าเราจะเป็นสารตั้งต้น
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
ต้องรอดูนะคะ7 ตอนอย่าลืมดูนะคะ
เที่ยงคืน1 นาทีนะคะ
ตัวแทนกลุ่มเอาฝากเลยฝากเลยครับ
อันนี้เลย
พี่หนิงครับพี่หนิง
ฝากเลยพี่นิ้ง
ก็ฮะอ๋อค่ะ ทุกคนคะในวันนี้เที่ยงคืน1 นาทีค่ะ ถ้าเราดูทั้งหมด 7 ตอนรวดก็จะจบประมาณ7 โมงเช้าพอดีเราก็
นอนก่อนก็ได้ครับ จริงๆ สามารถแบ่งดูได้ แต่เอ้าเฮ้ยนี่เห็นไหมของแรงจริง
เอาใหม่
มาจริง
ต้องดูกันว่าต้องดูเจ็ด
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
7ตอนรวดก็ดี เพราะว่ามันพอจบ EP 1 มันก็อยากดู EP 2 3 4 5 ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องบอกว่ามันจะมีความ peak ในเลเวลที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ทุกๆ EP เลย
เฮ้ยงั้นอย่างงี้ก็อาจจะดูคนเดียวไม่ได้เนาะอาจจะ
ใช่ต้องมีแฟนมาดูหรือต้องมีเพื่อนมาดู
เราก็ไปทางแฟนตลอดเลยคน
เอาดูคน
เนี้ยเพื่อนแก๊งเพื่อนไหม
โอเค ไม่มีเพื่อนด้วยครับตอนนี้
แต่ถ้าอยากฉีกก็ดูจาก7กลับมา1
อย่าค่ะ
ว่าทำไม
1ไป7ถูกต้องแล้ว
ถึงเป็นแบบนั้นแล้วเราค่อยมาหา
ใช่
อะไรอ่ะ
ก็คือรวมแก๊งเพื่อนกลุ่มที่สนิทสนิทหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็มาดูด้วยกันก็ได้หรือจะดูคนเดียวก็ได้หรือจะดูกับ
โอเคทุกคนคะ
ใครก็ได้ทุกเพศทุกวัย
Zomvivor มหาลัยคลั่ง
ถูก
คืนนี้เที่ยงคืน1 นาทีค่ะ
โอเคขอบคุณ
Netflix นะคะ
เอา insert ถ่ายรูป